สวัสดีคนวันอังคาร ดวงรายสัปดาห์สำหรับคนวันอังคาร 9 ถึง 16 เดือนกรกฎาคม 2566 อุ้ยรวยค่ะ สัปดาห์นี้รวยค่ะ ใครกดไลค์ใครกดแชร์ขอให้รวยนะคะ 10 เหรียญนะคะ บ้านรถทรัพย์สินที่ดินอสังหา ครอบครัวแบ่งสมบัติหรือเปล่า หรือขอความช่วยเหลือจากใครมีเกณฑ์ได้สำเร็จสมหวัง ส่วนใหญ่อาจจะหนีไม่พ้นคนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องโคตรเหง้าสักหลาดให้ความช่วยเหลือให้เงินลงทุน ให้เงินมาตั้งเนื้อตั้งตัวแบ่งทรัพย์สินแบ่งที่ดินมรดก บางคนมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนงานย้ายงานย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยสัญลักษณ์ของการเดินทาง การงาน มองการไกลมีวิสัยทัศน์ ใช้ความเป็นผู้นำให้เป็นประโยชน์แล้วมั่นอกมั่นใจ งานจะดีมีโอกาสประสบความสำเร็จ ถ้าไม่ได้ย้ายงานก็ย้ายแผนก ไม่ได้อยู่ที่เดิมแน่ๆ จัดโต๊ะทำงานใหม่ จัดห้องใหม่ จัดบ้านใหม่ แล้วจะดี ช่วงนี้ข้อเสียก็คืออารมณ์ค่อนข้างแปรปรวนได้ง่าย ใจเย็นๆ ทำอะไรค่อยเป็นค่อยไป แล้วใครคาดหวังลาภยศสรรเสริญ คาดหวังความสุขความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์เงินทองโชคลาภอำนาจวาสนา แนะนำบูชาท้าวเวสสุวรรณเสริมดวงสำหรับคนวันอังคาร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านดีมาก อย่าลืมดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านด้วย สวดมนต์ไหว้พระในบ้านก็ดี หรือว่าทำบุญและอุทิศส่วนกุศลให้ท่านก็ดี เจ้าที่เจ้าทางนะ ให้โชคให้ลาภนะ เลขทะเบียนบ้าน งวดนี้ดูเอาหน่อยก็แล้วกัน ช่วงนี้การเงินรับซ้ายจ่ายขวา แต่มองว่าการเงินหมุนคล่องตัวดีขึ้น ชีวิตกำลังจะค่อยๆเข้าที่เข้าทาง ทำธุรกิจการค้าการงานหรืออะไรต่างๆ <coughs> วางแผนการขยับขยาย ระดมหัวสมองกันปรึกษาหารือกันขอให้มั่นใจเราเอง ทำได้ทำสำเร็จเพราะฉะนั้นเงินกับงานดี แต่ระมัดระวังอารมณ์ตัวเองนิดนึงช่วงนี้แปรปรวนเหลือเกิน สำหรับความหมายในเรื่องของความรัก <sighs> ความรักสำหรับคนมีคู่เนี่ยระมัดระวังบางทีมันจะง้องแง้งง้องแง้งเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย มีอะไรหันหน้าเข้ามาหากันปรึกษาหารือกันแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง โดยรวมไม่ได้เลิกกันหรอกต่อให้อยู่คนละที่คนละทางห่างไกลก็ยังมองว่าไม่เลิกกัน ส่วนเรื่องของการจะสร้างฐานะจะซื้อบ้านซื้อรถจะวางแผนอะไรร่วมกันคุยกันดีๆละกันมีโอกาสได้ คนที่โสดอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่ดี อายุมากกว่ามีความเป็นผู้นำหรือเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีชีวิตดีค่อนข้างตอบโจทย์ แต่ความหมายของไพ่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความพยายาม คนคนนั้นไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงหรือเป็นเพศไหน อยากจะเข้าหาคุณแล้วพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อคุณพยายามให้คุณเห็นถึงความหวังกำลังใจต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยพิสูจน์ตัวตนกับคุณเปิดใจคุณให้ได้เอาชนะใจคุณให้ได้แบบนั้นนะ ความหมายไพ่อะ สัปดาห์นี้โดดเด่นเรื่องเงินมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้รับทรัพย์จับเงินก้อนใครได้บ้านใครได้รถใครถูกหวยรางวัลใหญ่ก็อย่าลืมอาจารย์ก็แล้วกันนะความหมายไพ่เติมน้ำมันตะเกียงนิดนึงก็แล้วกันแล้วก็สุขภาพช่วงในช่องท้องเนี่ยน้ำย่อยกรดไหลย้อนบางคนมีปัญหาในเรื่องไขข้อปวดกระดูกปวดหัวเข่าดูแลสุขภาพด้วยก็แล้วกันส่วนใครงบน้อยนะอยากจะบูชาพญานาคเสริมดวงเรื่องของการเงินเน้นๆแผ่นยันนะ99 บาทค่าส่ง20ไม่มีเก็บปลายทางหรือใครอยากได้หน้ากระบาดเหลือไม่กี่ชุดแล้วนะ199บวกค่าส่ง40จ้าหรือสนใจบูชาเทพองค์อื่นๆทักแชทมาได้ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์เริ่มต้น1คำถาม39 บาทกดแชร์เป็นกำลังใจขอให้ได้เงินล้านสำเร็จสมปรารถนาสาธุ